สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบโฟลเดอร์ว่างเปล่าออกจากที่เก็บข้อมูลมือถือนั่นเองนะครับ มีหลายครั้งที่เราทำการลบข้อมูลหรือว่าไฟล์ต่างๆออกจาก ข้อมูลมือถือหรือว่าออกจากโทรศัพท์มือถือของเรานั้นปรากฏว่าในส่วนของโฟลเดอร์หรือว่าแฟ้มของข้อมูลนั้นๆนะครับยังคงเหลืออยู่นะครับซึ่งเรานั้นมองไม่เห็นว่ามันไปอยู่ส่วนไหนของ โทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบโฟลเดอร์ว่างเปล่าออกจากโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า empty folder E M P T Y เว้นวรรค F O L D E R เสร็จแล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนตรงนี้ แตะเข้าไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วให้คุณผู้ชมแตะในส่วนของ Scan Empty Folder Whole Device นะครับตรงนี้ ซึ่งหมายถึงการสแกนโฟลเดอร์ทั้งหมดที่อยู่ในอุปกรณ์มือถือของเรานั่นเองนะครับ เราก็แตะไปเลยคอลัมน์แรกตรงนี้ นะครับมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ก็ตอบโอเคไปครับ แล้วก็ตอบอนุญาตครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ปุ่มเดิมนะครับในส่วนของ Scan Empty Folder Whole Device เหมือนเดิมครับปึ๊บนี่มันจะสแกนให้เห็นของผมจะสแกนเร็วเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับนะฮะหลังจากไม่ใช่สิก่อนที่ผมจะมามาทำคลิปนะผมได้ทดสอบไปแล้วนะครับมันก็เลยสแกนหาเร็วนะครับผม ก็จะมีประมาณสามสิบหกโฟลเดอร์ว่างเปล่านั่นเองนะครับประมาณนี้ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชม ทำการ ลบโฟลเดอร์ว่างเปล่าได้เลยนะครับ วิธีลบก็คือให้คุณผู้ชมแตะในส่วนที่คอลัมน์ที่สองนะครับตรงนี้ delete empty folder internal นะครับ ซึ่งหมายถึงการลบ โฟลเดอร์ว่างเปล่าที่อยู่ในอุปกรณ์มือถือของเรานั่นเองแล้วก็ ทำการแตะเข้าไปเพื่อการลบนะครับผมแค่คลิกเดียวปุ๊บ ตอนนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับอ่าก็แตะไปอีกหนึ่งครั้งครับปุ๊บ นี่นะครับเรียบร้อยเหลือศูนย์ M นะฮะ ศูนย์ empty folder deleted นะครับนะหมายถึงว่าตอนนี้ โฟลเดอร์ได้ได้ทำการเอ่อไม่ใช่เราได้ทำการลบโฟลเดอร์ว่างเปล่าเรียบร้อยแล้วเหลือศูนย์นะครับ และนี่ก็คือวิธีลบโฟลเดอร์ว่างเปล่า ออกจากข้อมูลมือถือนะครับแค่เพียงคลิกเดียวนะครับจริงๆแล้วไม่แค่คลิกเดียวนะมันสองคลิกนะครับผมโอเคนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆหากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ